อรุณสวัสดิ์ World Age การแข่ง Apex เมื่อวานสนุกมากเลยใช่ไหมล่ะ
เจริโก้คุณคิดว่าทีมเราเวสจะชนะได้หรือเปล่า
ผมว่าจะได้นะเดวิน เวททำผลงานได้เยี่ยมสุดๆเลยล่ะใน สองสาม แมตช์ล่าสุดที่ผ่านมา ผมไม่อยากเผชิญหน้ากับเธอตอนฟอร์มดีแบบนี้แน่นอนเขาบอกเลย
อีกการแข่งขันกำลังเริ่มขึ้นแล้วค่ะ ทางเราได้ยินมาว่ามีเงินรางวัลเพิ่มเป็นสามเท่า ว้าว ซินดิเคตเล่นใหญ่จริงๆ
อ๋อว้าวไม่ได้กล่าวถึงเลยสักครั้งไม่น่าเชื่อเลยแล้วไงเวทสังหารไปหน่อยในแมตช์ล่าสุดใครช่วยเตรียมทุกอย่างให้ใช่แล้วนายมองเขาอยู่ ฉันรู้ปัญหาของฉันดีฉันเห็นแก่ตัวน้อยไปฉันปล่อยให้คนอื่นยิงนัดสุดท้ายเสมอใช่กระสุนฉันหมดแต่ บางทีต้องเห็นแก่ตัวบ้างแล้ว เฮ้รู้อะไรไหมไม่มีข้อแก้ตัววันนี้คือวันของมิลาช เราไม่พูดให้ดีกว่านี้แล้ว
มาเถอะพี่น้องขึ้นมาเลย
ไม่ไม่หลบฉันหน่อยสหายยักษ์วันนี้ฉันต้องได้ไปก่อน
ถึงเวลาแสดงฝีมือที่ Apex Games แล้วไปกันเลย ท้ายที่สุด ทุกสิ่งล้วนต้องตาย
พร้อมยิงแล้ว
ตาของฉันพร้อมจะไปแล้ว ฉันเร็วและแกก็ตายแล้ว <laughs> เฮ้ย เฮ้ย จับฉันได้ได้สิ เฮ้ย ฉันจะขึ้นไปข้างบนส่วนแกก็อยู่ข้างล่างนี่แหละ การโหน zipline นั้นสนุกคุณควรลองดูนะ ขออภัยทีฉันชนะคุณแล้ว
มีโมแซมบิกอยู่ตรงนี้
โอเคไปกันเถอะเจ้าเพื่อนยากมาแสดงให้เอาแลนเห็นว่าเราทำอะไรได้
กำลังสแกนพื้นที่ ยังไม่ใช่วันของคุณ เยี่ยมเลย บอกยมทูตว่าฉันทักทายนะ
บอกเขาเองสิ วันของวิราชชะชิง เป็นวันที่ดีมากเลยได้ฉันบอกให้กล้องจับเอาไว้ไง
โอ้ดูเหมือนเขาจะมีคู่แข่งใหม่ในแมตช์ถัดไปซะแล้วเหรอนะ โอ้โอ แสดงฝีมือให้ดูหน่อยเถอะ